ความสวยความงามเป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนปรารถนา จากอดีตจวบจนปัจจุบัน วงการแพทย์จีนก็ได้มีหลักการสำคัญของการเพิ่มความงามให้กับสุภาพสตรีว่า ความงามที่ยั่งยืนต้องมาจากพื้นฐานสุขภาพที่ดี แล้วนี่ก็คือเหตุผลสำคัญของการเลือกใช้สมุนไพรจีน Astragali ความสวยที่ดื่มได้ อวดความงามที่ผิวพรรณให้ผิวผ่องใส เรียบเนียน ชุ่มชื้น มีออร่า ใบหน้าดูมีสีเลือดฝาดและยกกระชับเต่งตึงขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ เอินเวย์ได้เลือกใช้ Astragali ซึ่งเป็นยาสมุนไพรจีนอัศจรรย์ในการบำรุงพลังชีจัดอยู่ในหมวดยาชั้นสูงที่มีประวัติการใช้มาอย่างยาวนาน และถูกบันทึกในคัมภีร์โบราณเฉินหนงเปินเฉาจิงที่มีอายุกว่า สองพัน ปี คัดเลือกจากแหล่งของ Astragali ที่มีสรรพคุณที่ดีที่สุดในโลกจากทางภาคเหนือของประเทศจีน ซึ่งติดกับเขตแดนของประเทศมองโกเลีย ผ่านกรรมวิธีผัดกับน้ำผึ้งบริสุทธิ์ซึ่งเป็นกรรมวิธีพิเศษที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางปัญญาของประเทศจีน เพื่อเพิ่มสรรพคุณทางยาให้มีคุณค่าสูงสุด ผ่านการสกัดโดยการใช้เทคโนโลยีอันทันสมัยที่สุด ควบคุมสารออกฤทธิ์ได้อย่างเข้มข้น แม่นยำและคงที่ Astragali เป็นหมวดยาชั้นสูงในการเสริมสร้างพลังชีพลังชีเป็นพลังงานขนาดเล็กที่ทรงอานุภาพ มีอยู่ในทุกอนูซึ่งเสมือนเป็นแบตเตอรี่ของร่างกาย ทำหน้าที่ในการฟื้นฟู ซ่อมแซม และเป็นภูมิคุ้มกัน ที่สำคัญคือ พลังชีมีหน้าที่ในการพยุงอวัยวะภายใน ทั้งยังมีหน้าที่ในการยกกระชับผิวหนังและกล้ามเนื้อ จากการศึกษาวิจัยในปัจจุบันได้พบว่า Astragali อุดมไปด้วยสารแอสตรากาลัสโพลีแซคคาไรด์ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการสร้างคอลลาเจนของร่างกายให้มากขึ้น จึงทำให้ผิวพรรณเต่งตึง ยกกระชับ ลดเลือนริ้วรอย นอกจากนี้แล้วยังช่วยลำเลียงสารอาหารไปยังหลอดเลือดฝอยเพื่อหล่อเลี้ยงเซลล์ผิวได้มากขึ้น ผิวจึงชุ่มชื้น กระจ่างใส ช่วยสร้างโปรตีนเคราตินในการปกป้องความชุ่มชื้นให้กับเซลล์ผิว เพื่อป้องกันผิวแห้ง หยาบกร้าน ลอกเป็นขุย ส่วนสารแอสตรากาโลไซด์ใน Astragali จะช่วยลดผลกระทบจากรังสี ยู วี ที่มีต่อผิว ชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิว ต้านอาการแพ้และอาการอักเสบของผิว เสริมเกราะป้องกันให้แก่ผิวที่บอบบางแพ้ง่าย ช่วยให้ร่างกายสดชื่น กระปรี้กระเปร่า กระฉับกระเฉง มีชีวิตชีวา ใบหน้าสดใส แก้มชมพูระเรื่อ ผิวกระจ่างใส เต่งตึง กระชับ มีออร่า และดูอ่อนกว่าวัย เริ่มพบความแตกต่างได้เมื่อรับประทานติดต่อกันเพียง สามสิบ วันเท่านั้นค่ะ เห็นผล เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพื่อส่งเสริมให้มีพื้นฐานสุขภาพที่ดี แข็งแรงจากภายใน จึงสะท้อนสู่ผิวภายนอกได้อย่างเด่นชัดค่ะ <laughs> สวยอย่างไรก็ไม่ดีเท่าสวยจากภายในสู่ภายนอก ชาร์จแบตเตอรี่ให้กับร่างกายคุณทุกวัน Astragali ความสวยที่คุณดื่มได้ ปรึกษาแพทย์จีนและผู้เชี่ยวชาญได้ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า